เอาพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการมาพี่น้องมากินข้าวอุ้ยตำทะเลสี่สหาย อันนี้กับผัดขี้เมาผัดชาก็ได้แล้วแต่สิเอิ้นเอิ้นอะไรก็เอิ้น ผัดเองทำเองอร่อยมาก มาเด้อมาเด้อ
อ่ะ เห็นบ่เนี่ย
กินข้าวนำกัน
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ใส่เสียมาเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรียนยังไง ยังมาปั่นเลย เจ้า มาเด้อพี่น้อง ถูกนะ เนาะ จานบ่อยจานนะเอาบวง แซ่บมากเลย
นมน้องยั่งอยู่บ่ละพิง ที่เอาก็บอกเขาได้เอาให้บ่ต้องโยก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้ยสุดยอด
นั่งเลยเดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาจะออกไปซื้อ
เขา
มามามากิน
ไทย
เข่าจะเลย
สวัสดีเด้อจ้า
คนเจ้ามาเป็นก้อนเด้อพี่น้องไม่ได้เป็นเม็ด <laughs> ปั้นไปเลย เอาเป็นหมักปูแล้วพี่น้อง แค่เลย แกงกับเป็นพวกมันเลย
เผ็ดขนาด ตักเอา
ลมแรงดี วัดที่เนี่ยเขากันขนาดเลย ปลาแดกมันแซ่บเนาะ จำปลาแดก อืม
ขวดละ50เพิ่นบอกว่าขวดละ50ไปแล้ว
ฮะ
เรือบ่ได้ส่งมาให้ แล้วสั่งน้ำหมูแล้วหมูเราเห็นขาย
กับ หวานช่วยเนื้อปูเนาะ
พวกที่ว่าอันนั้นก็ว่าบาเฟก อาหารบ้านๆอาหารลาวๆมันบ่แดกดอกมันต้องแดกแซลมอนแดกของอาหารทะเล มันจังแดกกว่าซั่น
กินปลาแดกเลย
มันบ่แม่นแนวนั้นดอก
กินเบิดแล้วนะมันดี
สิแดกหรือบ่แดกมันก็เงินของเขาซื้อกินเองมันบ่ได้ไปเกี่ยวกับไผ ตรงนั้นน่ะเด้อ คิดก่อนสมองก่อนสิเว้า ถึงมันสิแดกแซลมอนหรือแดกที่ซังก็แล้วแต่มันเงินมันเองซื้อกินน่ะ คนเฮามันมักบ่คือกัน มันบ่แดกดอกบักเป้นี่อาหารแบบนี้ กูก็ว่ามันแดกอยู่ได้ล่ะอันกูอยู่นำมันมา10 กว่าปีนี่
อืม เห็นเรากินอยู่ด้วยล่ะ
กินหมดแล้วนั่นดิ
บ่กินแต่สีบ่สีแต่มาแหละ
อุ้ยแอบใจคนนอก มือ
กินน้ำมันเบิด สดแบบอันน่ะปูอะ
สดนะแซ่บเลย
เว้ย ดู นี่ไปถือกันมันดิ เดี๋ยวความก็ตื่น อันนี้ก็แซ่บนะ ผัดน้ำมัน ป้าหลายกินแล้วหลาย มัดเอาไว้ เอาไว้กับพ่อแซ่บเลยเอากินในหมดอันนี้ อ่ะ ใช่เงา ปูก็ไปกินกับปู ฮะ เนี่ยไข่กันหน่อยเนาะ แซ่บแล้วต้องกินกับกรอบเนาะ ไม่หน่อยหวาน
แซ่บบ่ เนื้อหวานบ่
หวานหวานมันสดอยู่เลย
สดแล้วค่อยเลือกเอา
ก็เป็นสำหรับมาเป็นว่าแซ่บก็กุ้งเลย ปูแซ่บก็กุ้ง มันไม่มีข้าวเลยกับปู เอาไปซื้อกินเท่าไรมันน้อยนี่เนาะ กองเนี่ย
พันกว่าบาท เขาซื้ออย่างละครึ่งโลครึ่งโล จะเอา100 กว่าบาท
1,500
อันนี้มันสุกเอากินได้ ที่เรา กินทั่วกันหมด
น้ำซุปมันก็อร่อยนะ
หอยต้องให้ผู้สาวหอยนะ ไม่ได้รีบเอาเซ็ตหน้าเลย เกลียดมาก ร้านส้มตำแซ่บไม่เป็นตำแซ่บมันเลยแซ่บเนาะ ลวกไว้หูเนี่ยไปบ่มากวนเลย กินกุ้งบ่ไร
เผ็ดแฮง
อืม กินซอยหน้า
เผ็ดอันนี้
กินนะ
เผ็ดจนเงา
เผ็ดพริกไทยไหมเขากินพริกไทยอ่อน
อืม ข้าวหมูไทย หยิบเลยไปเลย เอาข้าวพี่น้องทำแบบ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณจ้า โอ้ยเผ็ด